สวัสดีครับพี่น้องสายอาหารครับ อี พี วันนี้นะครับขออนุญาตพามาชมเสื้อแจ็คเก็ตกันหนาวนะครับ วันนี้พามาชมเป็น เสื้อแจ็คเก็ตกันหนาวรุ่น เอ็ม หกสิบห้า นะครับ เอ็ม หกสิบห้า หรือว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหกห้า นะครับเราเรียกสั้นๆว่าเป็น เอ็ม หกสิบห้า นะครับ ก่อนที่จะรับชมว่าจะแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออธิบายสั้นๆนะครับสำหรับรุ่น เอ็ม หกสิบห้า นะครับสำหรับ เอ็ม หกสิบห้า นี้นะครับ จะมีรูปแบบอยู่ สองสาม รูปแบบด้วยกันนะครับที่คนบ้านเรา มักนิยมตามหาเก็บกันนะครับ ซึ่ง เอ็ม หกสิบห้า นี้ไม่ใช่แค่ในบ้านเราเท่านั้นนะครับที่นิยมตามเก็บตามหากันทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศแถบบ้านเราหรือต่างประเทศที่เป็นแถวยุโรปนะครับหรือว่าญี่ปุ่นเองก็ตามหาตามเก็บกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาชมหรือว่าพูดคุยเรื่องรูปแบบที่คนบ้านเรามักจะตามหาตามเก็บกันนะครับซึ่งรูปหลักๆเลยนะครับจะเป็นรูปแบบของเขียว โอ จี นะครับหรือว่าเราเราเรียกว่าเป็น รูปแบบของสีเขียว โอ จี หรือว่าสีเขียวแบบนี้นะครับ ซึ่งเขียว โอ จี นี้จะมีอยู่รูปแบบ ย่อยๆอีกนะครับที่คนบ้านเรามักจะตามเก็บกันนะครับ หลักๆเลยนะครับอันนี้เอาหลักๆก่อนนะครับหลักๆจะมีอยู่สองรูปแบบก็คือเขียว โอ จี ที่เขาตามเก็บกันก็คือจะมีอยู่สองรูปแบบรูปแบบแรกก็คือ จะเป็นซิปเงินนะครับเราเรียกว่าเป็นซิปเงินทั้งซิปหลักและก็ซิปรองรูปแบบที่สองเป็นซิป ทองแบบนี้นะครับทั้งซิปหลักและก็ซิปรองเนี่ยเป็นซิปทองอันนี้คือสองรูปแบบหลักที่คนบ้านเรามักจะตามเก็บกันนะครับ ส่วนรูปแบบเพิ่มเติมที่ค่อนข้างที่จะหายากก็คือ เป็นซิปรมดำนะครับซิปรมดำ อ่าเป็นซิปรมดำอันนี้ค่อนข้างหายากและอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหายากก็คืออ่าซับต่างนะครับเป็นตัวซับด้านในเนี่ยตัวซับด้านในนะครับจะเป็นสีฟ้านะครับเป็นซับต่างเราเรียกว่าซับต่างฟ้าจากปกติเนี่ยซับเป็นสีเขียวนะครับถ้าเป็นซับต่างเนี่ยอ่าค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับโดยโดยเฉพาะสภาพใหม่ๆและก็ ไซส์ที่คนเอเชียบ้านเรามักใส่ได้นะครับอันนี้คือหลักๆนะครับ ส่วนรุ่นนะครับรุ่น หลักๆแล้วมันก็จะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามขึ้นมานะครับมาจนถึงยุคเจ็ดสิบพวกนี้นะครับที่คนบ้านเรามักจะเก็บกันก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนชอบรุ่นนี้บางคนชอบปีนี้มันไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วก็บัตเจตว่ากำลังซื้อของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปถูกไหมครับดังนั้น เสื้อ เอ็ม หกสิบห้า นี้นะครับมัน เกือบทุกรุ่นนะครับจะได้รับความนิยมนะบางคนนะชอบสีเขียวล้วนแต่กำลังทรัพย์ในกำลังซื้อไม่พออาจจะไปจับพวก เอ็ม หกสิบห้า ที่เป็นลายวูดแลนด์ก่อนแล้วก็ค่อยมาจับพวก เอ็ม หกสิบห้า ที่เป็น เขียว โอ จี นะครับบางคนอยากได้ซิปเงินแต่หาไซส์ยังไม่ได้ก็อาจจะไปจับพวกซิปทองอะไรแบบนี้ก่อนก็แล้วแต่คนแล้วแต่สถานการณ์อันนี้บอกยากเหมือนกันแต่ถ้าถามว่าบ้านเราเนี่ยหรือว่าเป็นที่นิยมกันมากๆนะครับที่เขาเก็บกันก็คือรุ่นไหนบ้างรูปแบบไหนบ้างหนึ่งก็คือรูปแบบรุ่นหนึ่งเราเรียกว่ารูปแบบรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งนี้ก็คือจะไม่มีอินทนูตรงนี้นะครับเป็นรูปแบบเดียวที่ไม่มีอินทนูในสาย เอ็ม หกสิบห้า ในตระกูล เอ็ม หกสิบห้า เป็นรุ่นเดียวนะครับที่ ไม่มีอินทนูนะครับเป็นรุ่นเดียวที่ไม่มีอินทนูคือรุ่นหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับอันนั้นคือรูปแบบหลักๆที่คนมักจะตามเก็บตามหากันเพราะมันค่อนข้างหายากผลิตมาน้อยล็อตน้อยนะครับอันนั้นรูปแบบที่หนึ่งส่วนรูปแบบที่สองที่เขาตามเก็บตามหากันก็คือรูปแบบของซับต่างนะครับก็คือตัวเสื้อเนี่ยเป็นเขียวแล้วแหละนะครับแต่ตัวซับด้านในเนี่ยเป็นเป็นสีต่างสีเราเรียกว่าเป็นซับต่างซึ่งซับด้านในจะเป็นออกเป็นสีฟ้าฝาครามอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งความฟ้าของแต่ละตัวในในซับเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันบางบางตัวเนี่ยฟ้าแบบเข้มเลยบางตัวฟ้าแบบอ่อนๆก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีผลิตแล้วแต่ล็อตนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับที่เขานิยมตามเก็บกันนะครับแล้วก็รุ่นถัดมานะครับก็จะเป็นซิปเงินนะครับซิปเงินอาจจะอยู่ในยุคหกสิบนะครับเราจะอาจจะอยู่ใน ทันเวียดนามอาจจะปลายปลายเวียดนามนะครับยุคหก หกเก้าลงไปอาจจะอยู่ยุคหก หกเก้า หกประมาณนี้หกแปด หกเก้าก็เป็นอาจจะเป็นซิปเงินนะครับอันนี้คือรูปแบบที่สามที่เขาตามเก็บกันส่วนรูปแบบที่สี่ก็เป็นตัวนี้นะครับก็คือซิปทองนะครับซิปทองทั้งซิปหลักและก็ซิปเงินนะครับส่วนหลังจากซิปทองนี้ไปแล้วนะครับถามว่ามีคนชอบไหมบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับถ้าสายเก็บก็อาจจะไม่ชอบแต่ถ้าถ้าสายแบบเอาไปใช้ใส่ใส่ใส่ใช้งานธรรมดาทั่วไปก็อาจจะชอบนะครับก็แล้วแต่กำลังคนนะครับยุคแปดสิบอ่ายุคแปดสิบนะก็ยังยังจะเป็นซิปทองนะครับแต่ ซับตัวนี้จะเป็นผ้า ripstop นะครับแต่ถ้ายุคเจ็ดสิบเนี่ยลงไปนะครับจะเป็นผ้าผ้าเรียบแบบนี้นะครับเป็นผ้าเรียบเนี่ยจะเป็นยุคเจ็ดสิบลงไปส่วนตัวนี้จะเป็นปี ปีเจ็ดเจ็ดครับตัวนี้เป็นปีเจ็ดเจ็ดป้ายจะเป็นป้ายผ้านะครับถ้ายุคเจ็ดสิบลงไปจะเป็นซับที่เป็นผ้าเรียบถ้ายุคแปดสิบนี่จะเป็นผ้า ripstop เขาก็นิยมกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่นิยมกันแต่อยู่ที่กำลังคนกำลังทรัพย์ของแต่ละคนที่มันจะ จับได้ไม่ได้ ก็แล้วแล้วแล้วแต่คนนะครับส่วนความชอบผมก็อธิบายยากเหมือนกันแต่จะบอกประมาณว่า บ้านเรามักจะเก็บกันประมาณนี้นะครับที่เป็นเสื้อในตระกูล เอ็ม หกสิบห้า บ้านเรานะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นหนึ่งนะครับที่ไม่มีอินทนูนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นสองที่หลายๆคนจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็คือใต้อินทนูตรงนี้นะครับถ้าเป็น <coughs> ถ้าเป็นรุ่นหนึ่ง ที่ปรับมาใช้ในรุ่นสองนะครับ ก็จะเป็นซิปเงินแต่ใต้อินทนูตรงนี้จะมีย้ำอยู่นะครับจะมีรอยอาจจะมีฝีเข็มย้ำอยู่ใต้อินทนูจุดนี้นะครับอันนั้นเราเรียกว่าเป็นรุ่นหนึ่งนั่นแหละแต่เขามาปรับใช้ในช่วงของยุคสองเขาก็เลยไปใส่อินทนูมาใหม่นะครับประมาณนั้น <coughs> ประมาณนี้นะครับ อ่ะเสื้อรุ่นนี้จะมี hood อยู่ด้านในนะครับ hood จะเก็บอยู่ด้านในนี้เป็นซิปของการ เก็บ hood นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะสภาพก็ดีนะครับ ก็ราคานะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับก็ ก็อยู่ที่สภาพและไซส์นะครับสภาพและไซส์ บางตัวอาจจะราคาสูงนิดนึงนะครับ บางตัวอาจจะราคาไม่ค่อยแพงอยู่ที่สภาพและก็ไซส์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้พิเศษนิดนึงครับ ตัวนี้เป็น ปกติแล้วนะครับเสื้อ เอ็ม หกสิบห้า นะครับ จะเป็น cotton satin ร้อยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะค่อนข้างที่จะพิเศษหรือว่าหายากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นผ้า หกสิบสอง สามสิบแปดนะครับเนี่ย หกสิบสอง cotton แล้วก็สามสิบแปดไนลอนนะครับ ซึ่งใครที่ชอบใส่เสื้อ เอ็ม หกสิบห้า แต่หน้าร้อนใส่ไม่ได้ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ เพราะตัวนี้จะมีน้ำหนักที่เบากว่า และผ้าเนี่ยจะบางกว่า เนื่องจากว่าจะเป็น สองชนิดผ้ากับ cotton กับไนลอนนะครับ ปกติจะเป็น cotton ร้อยนะหรือว่า cotton satin ร้อยนะครับ ซึ่งมันจะมีน้ำหนักที่เยอะกว่าแล้วก็หนากว่า จะเหมาะกับฤดูหนาวอย่างเดียว ส่วนตัวนี้ที่เป็นผ้าสองแบบแบบนี้นะครับ จะเหมาะกับฤดูร้อนก็ใส่ได้ฤดูหนาวก็ใส่ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าจะ ถ้ายุค ก่อนๆยุค อะไรอะไรยุคหกสิบอะไรพวกนี้จะมีอยู่สองป้ายหรือว่าสามป้ายนะครับ บางตัวจะเป็นสองป้าย บางตัวจะเป็นสามป้าย ถ้ายุคเจ็ดสิบตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นป้ายเดียวด้านบนแบบนี้นะครับ รุ่นนี้จะมีเชือกเอวครับมีเชือกล่าง เชือกเอวเอาไว้เอาไว้รูดนะครับ เพื่อให้ส่วนเอวเนี่ยกระชับนะครับกระชับ ส่วนปลายแขนนะครับ ถ้ายุคหกสิบเนี่ย <coughs> จะเป็นปลายแขนผ่า V นะครับ มุมนี้จะเป็นปลายแขนผ่า V ส่วนยุคเจ็ดสิบ แปดสิบจะไม่เป็นผ่า V แล้วนะครับ ก็จะเป็นตรงแบบนี้ ก็คล้ายๆกับตัวกระเป๋าเฉียงนะครับ อ่าถ้าเป็นรุ่นสามลงไปเนี่ยก็จะเป็นผ่า V นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นรุ่นสี่ ห้าเนี่ยก็จะ ไม่ผ่า V แล้วนะครับ ก็จะเป็นผ่าตรงนั่นเขาเรียกว่าเป็น แขนตรงประมาณนี้นะครับอืมส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เรียบๆประมาณนี้นะครับ ที่เป็นตระกูล เอ็ม หกสิบห้า ก็สรุปสั้นๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในสาย เอ็ม หกสิบห้า ก็สามารถที่จะหาซื้อหาเก็บหามาใส่กันได้นะครับ ก็ แล้วแต่คนชอบนะว่าจะเลือกรุ่นไหนนะครับแล้วแต่คนชอบและกำลังทรัพย์ที่เรามีนะครับ แต่ถ้าเป็นเขียว โอ จี นะครับยุคแปดสิบลงไปเนี่ยซิปทองหลักและซิปทองรองนะครับ ก็เก็บได้นะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าในแต่ละวันนับนับวันราคาก็ยิ่งแพงขึ้นนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมากับผมก็ได้นะผมก็พอมีอยู่ทั้งไซส์ อ่า X small regular ไซส์ small ไซส์ medium ไซส์ large ก็มีอยู่นะครับสภาพดีๆ สภาพใหม่ๆ ใครที่มองหาอยู่ก็สามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับเผื่อๆว่าใส่ได้นะครับ ส่วนราคาก็ว่ากันไปตามสภาพนะครับโอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ